สวัสดีครับ ผมป๊อกนะครับ ธนกิจประจันตเสนนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยแชมป์ประเทศไทยนะครับ หลายๆท่านคงจะเคยเห็นหน้าผมกันมาแล้วบ้างนะครับ จากวิดีโอคลิปนะครับ ครั้งที่แล้วการทดสอบความแข็งแรงของถังเก็บน้ำ DOS รุ่น Paradise ซึ่งครั้งนั้นผมใช้ไม้เบสบอลฟาดอย่างแบบเต็มแรงเลยนะครับ สรุปถังน้ำไม่แตกนะครับ และไม่เสียหายเลยครับ ครั้งนั้นแล้วก็พิสูจน์ได้เห็นกันแล้วว่ามันทนทานแข็งแรงจริงนะครับ และวันนี้เราจะมาทดสอบถังน้ำ DOS Paradise รุ่นใหม่ สีใหม่ ซึ่งมีคุณสมบัติใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนคุณสมบัติพิเศษของถังเก็บน้ำ DOS รุ่น Paradise ตัวใหม่นี้นะครับ ที่เห็นด้วยตาก็คือเรื่องของสีนะครับ ถังใหม่เป็นสี Granite Grey หรือสีเทานะครับ มีความสวยและดูเรียบหรูเหมาะกับบ้านในหลาย ๆ สไตล์นะครับ และนอกเหนือจากสีก็คือเรื่องของความสะอาดที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ และภาพที่เห็นนะครับคือทดสอบความแข็งแรงและความยืดหยุ่นนะครับของชิ้นส่วนถังเก็บน้ำ DOS Paradise ด้วยเครื่อง Tensile Test นะครับเพื่อหาค่าของความแข็งแรงและความยืดหยุ่นนะครับโดยทดสอบนี้เราจะเปรียบเทียบกับวัสดุโพลิเมอร์ชนิด C6 ที่ใช้สำหรับทำถังเก็บน้ำทั่วไปในท้องตลาด ซึ่งจะเห็นได้ว่าวัสดุของถังเก็บน้ำ DOS Paradise มีความยืดหยุ่นสูงมากเลยนะครับโอ้โหและภาพที่เห็นตอนนี้นะครับคือวัสดุโพลิเมอร์ชนิด C6 นะครับใกล้ขาดแล้วครับขาดแล้วครับ ส่วนวัสดุของถังเก็บน้ำ DOS Paradise ยังไม่ขาดเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ คงเห็นการทดสอบแล้วนะครับว่าถังน้ำ DOS รุ่น Paradise มีความแข็งแรงเหนียวกว่าโพลิเมอร์ C6 วัสดุที่ใช้ในการทำถังน้ำทั่วๆไปจริงๆนะครับ ครับและต่อไปนะครับ ผมจะพาไปทำการทดสอบในอีกหนึ่งรูปแบบนั่นก็คือการโยนลงมาจากที่สูงนะครับแล้วไปดูกันว่าวันนี้ผมจะโยนลงมาจากความสูงที่เท่าไหร่ จากครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ทดสอบการโยนทิ้งในความสูงที่ 8 เมตร ส่วนครั้งนี้มีคนถามผมว่าถังเก็บน้ำ DOS Paradise รุ่นใหม่สีเทาจะแข็งแรงเหมือนกันหรือเปล่า ครั้งนี้ผมจะโยนทิ้งในความสูงที่มากกว่าครั้งที่แล้ว 2 เท่ากันไปเลย โดยผมจะทิ้งที่ความสูง 16 เมตร เราไปดูกันนะครับว่าถังเก็บน้ำ DOS Paradise รุ่นใหม่สีเทานี้จะแข็งแรงและแตกหรือเปล่าครับ เป็นไงครับ ไม่แตกครับ สุดยอดความแข็งแรงและความเหนียวจริงๆนะครับ ความสูง 16 เมตร ไม่สามารถทำอะไรถังน้ำ DOS รุ่น Paradise นี้ได้จริงๆเลยนะครับ เยี่ยม ครับนอกเหนือจากความแข็งแรงแล้ว สิ่งที่ถังใบนี้มีเพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือนวัตกรรมของความสะอาดนะครับ ถังรุ่นนี้มี Silver Combac Anti-Microbial ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สามารถยับยั้งแบคทีเรียและจุลินทรีย์ได้มากถึง 99.99%เลยครับ และได้ผ่านการทดสอบจริงจากห้องปฏิบัติการของสมาคมนาโนเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือนาโนเทคอีกด้วยนะครับ ถังเก็บน้ำ DOS Paradise รุ่นใหม่สีเทานี้ ยังได้รับเครื่องหมายรับรองมาตรฐานนาโนคิวด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย แบบนี้มั่นใจได้เลยครับ ถึงเรื่องความสะอาดและความปลอดภัย นอกจากความแข็งแรงและความสะอาดแล้ว ถังใบนี้ยังสามารถกัน UV ได้สูงสุดถึงระดับ 20 และรับประกันยาวนานถึง 25 ปีด้วยนะครับ คุณสมบัติอื่น ๆ ของถังเก็บน้ำ DOS Paradise ไม่ว่าจะเป็นฝา pop-up ระบายน้ำล้น ที่จะช่วยให้ถังน้ำไม่เสียหายในกรณีลูกลอยไม่ทำงาน ส่วนท่อภายในเป็นท่อ PPR ที่มีความแข็งแรงทนทาน และที่สำคัญคือเรื่องของการประสานท่อกับข้อต่อเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะไม่ได้ใช้กาวติด แต่ใช้การหลอมประสานผ่านเครื่องเชื่อมท่อแบบพิเศษ เป็นไงบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแข็งแรง ความเหนียวของนวัตกรรม Duraflex และความสะอาดที่เพิ่มขึ้นของ Silver Combac Anti-Microbial รวมถึงคุณสมบัติพิเศษอื่นๆอีกมากมาย คงทำให้ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าจะเลือกซื้อถังน้ำสักใบขอให้นึกถึงถังน้ำ DOS Paradise รุ่นใหม่นี้นะครับ และก่อนที่จะไปนะครับ ผมขอทำการทดสอบด้วยตัวผมเองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ถังน้ำ DOS Paradise แข็งแรงจริง ทนทานจริง เหนียวจริง เยี่ยม